สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีทุกคนนะครับมาแล้วนะครับข่าวดีนะครับ รัฐบาลนะครับเติมเงินห้าร้อยบาทนะครับเพิ่มนะครับ จากที่เคยเติมเงินนะครับในเดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะครับเพิ่มให้อีกนะครับสามเดือนด้วยกันนะครับตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนมีนาคมนะครับผม นะมาดูรายละเอียดนะครับ ปกตินะครับท่านที่เติมเงินนะครับผู้ถือบัตรหรือ สวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ ท่านที่ถือบัตรที่เคยได้นะครับซื้ออุปโภคบริโภคนะครับสามร้อยบาทนะครับ ก็จะเติมให้ท่านนะครับอีกห้าร้อยบาทก็เป็นแปดร้อยบาทนะครับ สำหรับท่านที่ เคยได้รับอยู่สองร้อยบาทนะครับ รัฐก็จะเติมไปอีกห้าร้อยบาทก็เป็น เจ็ดร้อยบาทนะครับภายระยะเวลานะครับ ตั้งแต่ เดือนนะครับมกราคมนะครับถึงเดือนมีนาคมนะครับผม ก็ก็เหมือนกับคราวก่อนนะครับที่เติมให้นะครับตั้งแต่เดือน ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับก็จะเติมให้เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ขยายเวลาเติมเงินให้อีกนะครับเป็นเวลาระยะเวลาสามเดือนด้วยกันนะครับผมก็ เป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับ พี่น้องนะครับที่มีบัตรคนจนนะครับ หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็ ส่วนสวัสดิการต่างๆก็ได้รับเหมือนเดิมนะครับ ที่เคยได้ นะฮะค่ารถไฟค่ารถเมล์นะครับห้าร้อยบาทนะครับต่อเดือนก็จะได้เหมือนเดิมนะครับ ค่าน้ำประปาค่าไฟก็ตาม ที่เคยได้นะครับทุกเดือนนะครับก็จะได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับค่าน้ำค่าไฟก็จะได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนค่าอุปโภคบริโภคก็จะเพิ่มให้ ห้าร้อยบาทนะครับแต่ละบุคคลนะครับผม สามารถสอบถามรายละเอียดได้ครับที่กองบัญชีกลางนะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์ สองนะครับ สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์นะครับในเวลาราชการนะครับผมก็ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ตามรับชมนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับถ้ามีข่าวดีๆและข่าวเด็ดๆนะครับเดี๋ยวช่างยศก็จะมาลงให้พี่น้องได้รับทราบอีกนะครับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม